ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงและโยกซ้ายยกขวา ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงและโยกซ้ายยกขวา ยักไหล่สายเอวไปมาเอ้า ยักไหล่สายเอวไปมาในจังหวะสามชาและสายเอวแรงๆชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงปลองปลองปลองปองชึงเดี๋ยวครูนกเล็กเนี่ยจะมีคำให้เด็กๆได้อ่านเมื่ออ่านคำนั้นได้แล้วให้แต่งประโยคมาหนึ่งประโยค
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่อ่าแผ่นป้ายที่สิบสี่ได้คำว่า
บออาบาไม่โทบ้าค่ะ
เอ้ามาว่าครูนกเล็กทำไมเนี่ยว่าครูนกเล็กบ้าเหรอเนี่ยยกตัวอย่างมาหนึ่งประโยคค่ะคำว่าบ้า
ฉันเห็นคนบ้าค่ะ
เห็นคนบ้าแล้วปึ้งได้คำว่า
ปออาปาไม่เอกป่า วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
โอ้ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่ามาเป็นเพลงก็ได้นะคำว่า คำว่าห้า
สามบวกสองเท่ากับห้า
เราบูรณาการไปกับวิชาคณิตได้นะได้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 น้องภัทรพัฒน์เลือกแผ่นป้ายที่เท่าไหร่ดีคะ
หนูเพิ่งมาค่ะ
อ้าวหนูเพิ่งมาไม่เป็นไรลูกเราไหนๆเราก็เข้ามาแล้วเรามาร่วมเล่นเกมกับเพื่อนเลยลูกมาเอาแผ่นป้ายที่เท่าไหร่ดีคะ
แผ่นป้ายที่แปดค่ะ
แผ่นป้ายที่แปดได้คำว่า
ชออาชาไม่โทช้า หนูมาเรียนช้าค่ะ
หนูมาเรียนช้า ถามมาต่อไปใครอยากถามอะไรครูนกเล็ก
น้องถูกใจเรียนโรงเรียนอะไรคะ
ที่ถูกใจอยู่โรงเรียนดรุณศึกษาลัยนะคะ
อยู่ชั้นปอะไรแล้วคะ
ป สี่ ค่ะ
อ่าพี่ถูกใจอยู่ชั้นปสี่แล้วนะคะโอเค
กลางวันนี้ครูนกเล็กจะกินข้าวกับอะไรคะ
นี่สั่งมาแล้วค่ะข้าวเหนียวไก่ย่างอย่าเพิ่งหิวนะเช็ดน้ำลายกันก่อนนะเช็ดน้ำลายกันก่อน <laughs> อ๋อ
ครูนกเล็กชอบกินกาแฟไหมครับ
เป็นอย่างอื่นแทนนะคะเป็นโกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกาแฟคุณนกเล็กทานไม่ค่อยได้ลูกทานแล้วมันเวียนหัวใจสั่นตึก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 นะ
ผมมีคำถามครับ
อ่ามีคำถามว่าถามอะไรคะ
เมื่อกี้ไม่ได้ถาม
กาแฟอะไรได้ช้า
กาแฟอะไรได้ช้า กาแฟอะไรได้ช้า กาแฟดอย
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
เฉลยไหมครับ
ไปเอามาจากดอยไงเอาเฉลยค่ะเฉลยกาแฟ
กา กาแฟกำลังต้มครับ
กาแฟกำลังต้ม
ไว้มาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมมาเที่ยวร้านผมนะครับ
ได้เลยครับได้เลยค่ะชื่อร้านอะไรลูก
ชื่อร้านอะไร
ร้านชื่อว่าร้านสุจิตพาณิชย์ครับ ขายเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้า เครื่องพ่นยา ปั๊มน้ำ
โอเค
เดี๋ยวฉันจะไปหาเธอนะ ฉันก็อยู่เชียงใหม่เหมือนกัน ฉันจะไปซื้อเครื่องตัดหญ้า อย่าลืมลดราคาให้ฉันด้วยนะ
โอ้ได้ลูกค้าด้วยอะคิดดูสิเข้ามาเรียนกับครูนกเล็กนี่ได้ลูกค้าเลยนะ
มาก็ได้นะ แต่ร้านอยู่แม่ริม
อ๋อมาก็ได้ร้านอยู่แม่ริมโอเคไหม
ได้บ้านฉันอยู่แม่โจ้
โอเคได้อืมบ้านอยู่แม่โจ้ไปซื้ออุปกรณ์การเกษตรที่แม่ริมเดี๋ยวไปตัดหญ้าที่แม่โจ้โอเค
ทำไมครูถึงต้องชื่อว่าครูนกเล็กทำไมครูไม่ชื่อว่าครูนกใหญ่หรือว่าครูนกเฉยๆล่ะคะ
อ๋อนี่หลายคนเนี่ยตั้งคำถามเนี่ยแบบสงสัยเอ๊ะทำไมเป็นครูนกเล็กครูนกเล็กนะนี่จะเล่าประวัติให้ฟังลูกตอนเด็กๆเนี่ยครูนกเล็กอะเกิดมาใช่ไหมคะมีวงเอ่อนักร้องเสียงอีสานนะดังมากเลยนะครูนกเล็กเนี่ยเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์คนต่างจังหวัดคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะชอบวงนี้มากเลย คุณแม่นกน้อยอุไรพรเขาก็เลยตั้งชื่อว่านกน้อยนกน้อยนกน้อยเขาก็เรียกนกน้อยนกน้อยพอโตขึ้นมาหน่อยเขาก็ขี้เกียจที่จะเรียกสองพยางค์เขาก็เรียกนกนกนกเฉยๆเรียกนกเรียกนกอะไรเงี้ยอ่ะก็ชื่อนกเรียกนกน้อยก็ไม่เรียกละแต่พอมาทำงานลูกโตขึ้นมาทำงานครูนกเล็กเนี่ยมาทำงานอยู่ที่โรงเรียนบางมดตันเปาวิทยาคารครูนกเล็กย้ายมาปุ๊บ ปรากฏว่ามีคุณครูที่ชื่อนกอยู่ก่อนแล้วหนึ่งคน อ่าเขาเป็นรุ่นพี่ครูอีกนะคะอายุมากกว่าครูก็จะเรียกพี่นะพี่นกเขาก็เลยจะได้ไม่ต้องสับสนงั้นเรียกเป็นอีกคนนึงก็เรียกครูนก อ่าส่วนครูนกเล็กเนี่ยมาทีหลังเป็นน้องแล้วตัวเล็กกว่าก็เลยเรียกครูนกเล็กครูนกเล็กอ่าก็เลยไปสอดคล้องกับตอนเด็กๆที่ครูนกเล็กเนี่ยชื่อนกน้อย
หนูอยากขอบคุณคุณครูนกเล็กที่ทำให้ฝันหนูเป็นจริง หนูอยากเรียนกับคุณครูนกเล็กมานานแล้วค่ะ
โอ้ว้าว ปลาบปลื้มจังเลยวิงวิงเลยดีใจมากเลยค่ะหวังว่าวันนี้ครูนกเล็กจะได้สร้างความสุขเล็กๆขึ้นในใจของเด็กๆนะคะก็ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีเป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะแล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆตั้งใจเรียนนะคะเป็นที่รักของทุกคนนะคะวันนี้ครูนกเล็กต้องลาไปก่อนแล้วนะลูกนะไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันอีกนะคะ นะรอนะรอนะอ้าววันนี้ไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย I love you
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดี
บายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนกเล็กบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับคุณครูเล็กผมจะไม่เล่นคุณครูนกเล็กอีกครับ
น้องเล็ก
โอเคโอเคบ๊ายบายจ้า